เบากว่าเบากว่า โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราอยู่ที่บ้านดีเจจระเข้นะครับ
ครับ
นำทีมโดยพี่เหินฟ้า ลานนาไทย แล้วก็พี่ต๊อกศุภกิจนะครับศุภกร
ศุภกร
ครับผม
ครับขอโทษครับพี่
ศุภกิจนั่นพ่อผมครับ
ครับพี่
แต่วันนี้ไม่มาด้วย
ครับ
โอ้โหถ้ามาแล้วติดใจแน่
ครับ
ครับ
ถนน
ที่นี่ชื่อหมู่บ้านอะไรฮะ
หมู่บ้านเอะออก
เอะออก
ครับ
โอ้โห ถ้ามาอีกครั้งหนึ่ง ต้องใส่เขาเรียกว่ากางเกงขี่ม้ามาด้วย
คิดว่าผมจะมาเหรอครับ
มาครับมาแต่จะคราวหน้าน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
ใช่มอเตอร์ไซค์ดีกว่า
จะน่าจะสนุกนะ
ครับ
แต่สงสารเนี่ยลูกพี่เรา
พี่เขาหน้ามาไหม น่าจะขึ้นหนักขนาดนั้น
คิดดูก่อน
เอาขึ้นหนักขนาด
อยากมาอีกโอ้โหเนี่ยถ้ามาเจอบรรยากาศแบบนี้ อยากมาอีกถ้ามีโอกาสเนาะ
ครับ
โอ้เห็นดาวโอ้โห
เต็มท้องฟ้าเลย
เต็มท้องฟ้า
ครับผม
เขาบอกมาเป็นฤทธิ์สีดวงนี่หายเลย
แน่นอน
แต่ถ้าใครเป็นไส้เลื่อนนี่หนักกว่าเดิมนะครับ
ใช่
ครับผม วันนี้ดีเจมีอาหารพื้นบ้านของทางบ้านดีเจมาแนะนำพวกเรานะครับ
ครับ
ให้ดีเจ
แนะนำหน่อยฮะ
แนะนำนะฮะ
อันนี้เป็น
เราจะกินอาหารพื้นบ้านเหรอ
ครับ
เราต้องลงไปข้างล่าง
เออ
ที่พื้นนะ
อันนั้นมันพื้นกับล่างครับ
พื้นกับล่าง
อันนั้นพื้นกับล่างเหรอ
ครับผม
อาหารพื้นบ้านหมายถึงอาหารในท้องถิ่นครับพี่
อ๋อ
ครับผม
นี่คือ
ข้าวเบอร์ครับ
ข้าวเบอร์
ครับ
มันมีอะไร
มันมีผักกาดนะครับผักกาดแล้วก็ไปตากแห้งแล้วก็มาทำเป็นนี่ครับเขาเรียกว่าภาษาบ้านผมเรียกว่าบักเออ
บักเออ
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 ถ้าแปลภาษาไทยก็ไอ้ผักกาดแห้งถ้าไม่ใช่ผักกาดแห้งก็สกปรก
อ๋อผักกาดจอตากแห้ง
ใช่ครับใช่ครับ
เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับสกปรกครับ
มันภาษาบ้านผมบักเออไงบักเออ
บักเออ
บักเออก็แปลภาษาไทยก็สกปรก
สกปรกเรากินผักกาดที่สกปรก ไม่ใช่
มันเป็นครับมันเป็นผักกาดที่มีวิตามิน
อ๋อ
มันดีด้วยเนอะ
ดีใช่ครับ แล้วก็เพราะว่าคนดอยเมื่อก่อนเขาไม่มีตู้เย็นนะครับ
เก็บรักษาไว้
เก็บรักษาไว้ได้นาน
ไม่นาน
ครับ
ใช้เกลือไหม
ไม่ใช่ครับ
ใช้แฟบ
ใช้ไม่ครับ ใช้ข้าวครับใช้ข้าว
ใช้ข้าว
มีนอกจากผัก
มีหมู
มีหมูแล้วก็มีไอ้
เห็นบอกว่าหมูดอยด้วยเนี่ย
มีหมูมีไอ้อะไรนะพี่สมุนไพรใส่ลงไป
เอามาต้มรวมกับข้าว
ข้าว
ครับผม
ก็เลยกลายเป็นข้าวเบอะ
หรือถ้าเรียกข้าวต้มก็ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
เหมือนข้าวต้มบ้านเราแต่มันใส่หลายอย่าง
ใช่ครับ
ครับผม
เมื่อแกงฮกอ่ะเมื่อแกงฮก
แกงฮก
คล้ายๆแกงฮกเอามารวมกัน
ฮกฮก
แล้วมีพริกด้วยเนี่ยเห็นมี
มีครับมีพริกด้วยครับ มีพริกด้วยครับ
ขาดไม่ได้เลยพริกเนี่ยนะ
ครับ
มันต้องเผ็ดใช่ไหมรสชาติมันต้องออกเผ็ดใช่ไหม
มันต้องออก
ไม่เผ็ดครับลองชิมดูครับ
น่าลองไหนให้พี่เหินลองดิ
พี่เหินลองดู
หมูครับ
หมูนี่ใช้หมูตัวผู้หรือหมูตัวเมีย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อภัยเดียว
เอาผู้ตัวผู้ครับ
เอาตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ลองชิมครับชิม
ชิมให้ดูก่อน
ชิมก่อน
คนถือ
เพราะคนเชือดนี่จะได้อวัยวะไปใช่ไหม
ใช่
นั่นเห็นไหม
ขอบคุณพี่เหินมากนะครับที่ทำให้ผมได้มาชิมในวันนี้
ชิมครับชิมครับไม่เป็นไรครับ
พี่ต๊อกเอา
พี่ต๊อกชิมเลยครับ
ขออนุญาตชิมหมูตัวผู้นะครับหมูตัวผู้
ลองชิมดูรสชาติเป็นยังไงครับ
มันเหมือนอะไร
อร่อย
มันเหมือนอะไรเหมือนบะหมี่คีเปล่า
มันเหมือนข้าวต้มแต่มันมีความเข้มข้นด้วย
ครับ
แต่ข้าวต้มไม่มีความเข้มข้น
เปรี้ยวนิด
ๆเปรี้ยวอ่ะมันเปรี้ยวจาก
เปรี้ยวจากผักกาด
ผัก
อ๋อผักกาด
ดองผักกาดดอง
ลอง
เค็ม
ครับ
ความรู้สึกเหมือนกินข้าวต้มใส่ต้มจับฉ่ายพี่
ครับ
มันต้มจับฉ่ายเนาะ
ครับ
หมูที่นี่ร้องยังไงครับ
ก็ร้องอยู่นะ
ร้องอึดๆเหมือนกันหมูบ้านพี่เหินร้องไงพี่
นี่ครับผักกาด ที่ยังไม่ได้แก่
อ๋อครับผม
ตัวอย่าง
นี่ต้องเป็นลาก่อนนะครับก่อนที่จะไป
เอานี่ไปล้าง
ครับ
แช่น้ำ
ครับแล้วก็ซอย
ซอยมันจะคืนตัว
ครับ
มันจะ
อันนี้ไปต้มกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับทำเป็นน้ำทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้
นี่คือผักกาด
มันจะคืนตัว
เป็นใบผักกาดนี่เหรอ
ใช่ครับผักกาดทั่วไป
พี่เหินฟ้าบอกว่าเราสนใจเป็นพิเศษเลยอยากให้มันคืนตัว
ครับ
ต้องแช่น้ำ
แช่น้ำแล้วก็ล้างครับ ไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวนี้ลำนะก๋วยเตี๋ยวลำเหมือนใส่กัญชา
เหมือนตึ๊ดเหมือนใบตึ๊ดอะไรเงี้ย
เอาเนี่ยมายำก็ได้ใช่ไหม
ใช่ได้ครับเนี่ยมาเก็บมาผักกับมาม่าก็ได้ครับ
ไอ้ที่เราเปรี้ยวนี่เพราะใบนี่
ใช่ครับ
อ๋อครับ
นี่แหละวัตถุดิบนะฮะอันนี้เรียกภาษาปากยอเรียกอะไรฮะ
บักเกอร์
บักเกอร์
บักเกอร์แล้วภาษาบ้านพี่เหรอมีไหม
ภาษาบ้านเราก็
ไม่มี
ผักกาดแก่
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 นอกจากข้าวเบอะ
ครับ
เรายังมีอีกหนึ่งเมนู
อันนี้เขาเรียกว่ามันน้อยครับ
มัน
น้อยชิปเดชิปเด
ที่วันนี้เมนูนี้เลย
ครับ
ทำมาจากอะไรฮะ
ทำมาจากน้ำพริก
มะเขือ ข้าวแตงกวา
อันนี้อย่าตายเยอะนะมันเผ็ดนะ
มันเผ็ดมาก
ผมตักให้ดูครับผม ไม่ต้องให้ผมชิม
มันมีอะไรบ้างครับ
มันมีพริกหนุ่มใส่
พริกหนุ่ม
ครับใส่ อะไรผักใส่ผักที่เช่น
ขาวๆ
อะไรนะ
ให้ลือ
มันคล้ายๆเหมือน
แตงกวาป่ะ
ใส่ไปลืน
น้ำพริกหนุ่มนั่นแหละแต่มันใส่ผักเพิ่มเข้าไป
ใช่ครับ
ต้องลองไหมฮะ
ใช่ไหม
เป็นไผ่ลือ
แล้วขาวๆนี่ไข่มดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับมันเป็น
เม็ดของ
ครับ
เม็ดหอย
ไอ้ชิบะเดมันน้อยชิบะเด
มันน้อยด้วย
มันน้อย
เดี๋ยวลองชิมนะ
เม็ดเนี่ยอร่อยเลย
เนี่ยเราชิมดูครับ
เม็ดมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บในปาก
เดี๋ยวลองชิมดู
นี่เดี๋ยว
จะเสือเคย
อร่อยใช่ไหมครับพี่
เดี๋ยวอร่อยมากเลย
ยังครับพี่
ยังไม่กินเลย
สุดท้ายนี่
อ๋อครับผม
สมุนไพรเยอะหมดเลย
ครับ
อันนี้ก็ชื่อเรื่องอะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อมาน้อยชิบะเด
มาน้อยชิปะเด
ชิบะเด
เป็นอาหารเกาหลีนะครับ
ชิปะเดถือว่าเป็นอาหารคีนนะเนี่ย
นี่ของพี่เหิน
จะแค่
อันนี้ของพี่เหิน
ที่ให้เนื้อ
อันนั้นไผ่ลือ
คืออะไร
พื้นผักที่ใส่ในเครื่องปรุงเขาเรียกว่าดอกไผ่ลือเดียว
มีปลาร้าด้วยป่ะครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่เป็นเค็มๆ
อันนี้เขา
เกลือใช่ไหม
ว่าดอกไผ่ลือมันเป็นอย่างเงี้ย
ที่นี่เขาจะใช้เกลือไม่ใช้น้ำปลา
ไม่ใช่น้ำปลาไม่
ใช่ไหม
มีกะปิอะไรไหม
ไม่มีครับ
โอ้ไหนดูสิ
มันเป็นไผ่ลือฮอบอฮอบอ
ใช้ที่นี่จะใช้เกลือใช้น้ำปลาแต่ไม่มีปลา
ไม่ใช้น้ำปลา
ใช้เกลือ
ใช้เกลือ
อ๋อครับ ไม่มีปลาร้าไม่มีน้ำปลา
ไม่มี
อ๋อครับ
มีเกลืออย่างเดียว
มีเกลือ
ผักอะไรวะ
ไผ่ลือ
ใช่ทางเหนือ
อีเรือ
ทางบ้านเราอ่ะมีไหม
กลมกล่อ
กลมกล่อ
จะไกล
เราชิมดูมันจะ
ใบที่เขากินกับขนม
แต่อย่าเหมือนตองคาวนะ
ใช่
ข้าวตอง
ไม่ใช่เขากินกับขนมจีน
เรากินดูชิมดูชิมดู
เหมือนกับ
ขนมจีนไงคะ
อะไรขาวๆนะ
เหมือนแมงลักอะพี่
แมงลักแมงลักแมงลัก
เหมือนแมงลัก
แมงลักใช่ใช่กินคล้าย
แต่นี้ผมเรียกแมงลัก
นั่นนะ
แมงลักอ๋อ
โอ้โหเดี๋ยว
บักเลิฟ
บ้านแล้ว
ขนมจีนน้ำยา
ใช่แล้วน้ำยาป่า
ว่าลาบบักเลิฟอ๋อ
ของตัวนี้หอม
ครับมันหอม
แล้วมันจะมีแบบเป็นเม็ดเม็ดที่นี่ก็มีบ้างฮะเม็ดเม็ดแล้วมันเหมือนคล้ายๆตะไคร้อ่ะเขาเรียกตะไคร้ต้นมีไหม
แต่ไข่ต้มมีหก
โอ้
กลมกอดจะไข่มันจะมีกลมกอดจะไข่กลมกอดส้ม
ตะไคร้ต้นนี่หมายถึงเขาจะมีต้นไม้อันนึงแล้วก็มีลูกกลมๆแล้วมันเหมือนตะไคร้เลยเนาะ
ครับ
อันนั้นก็ทำกินอร่อยเนาะ
ครับ
มาแช่เกลือใช่ไหม
ครับ
เคยมาเที่ยวหา
นะคะไข่
ไม่ใช่เขาอะตอนนั้นมาหาตุ๊กแกตอนนี้มาหาจระเข้
มาตุ๊กแก
เงียบกิน
เดี๋ยวสักกลับไปหาที่จบ
ครับนี่พี่ต้องครับ
เนี่ยพี่เขาดมเนี่ยเพราะถ้าทางลูกพี่เราจะแย่แล้วเนี่ย
ครับผม
สภาพ
สภาพ
ยังไม่ตื่นยังไม่คืนตัว
ไม่คืนตัว
ครับผม
เหมือนถังน้ำแล้วโดนเขย่ามาตลอด
นั่นเราทบ
ถ้ายังไม่คืนตัวนี่ต้องไปแช่น้ำมาพี่ได้คืนตัว
ครับใช่ใช่ใช่
เอาพี่เหินไปแช่น้ำ
ตอนนี้ยิ่งจะหดนะใช่ฮะ
ครับผม
อากาศข้างนอกเป็นไงฮะเดี๋ยวไปดูดาวนี้มีภาพ
ครับ
หนาวนะ เอางี้ ทำไมถึงกินอะไรแล้วทำให้แรปเก่งอะบอกได้ไหมชอบกินอะไร
ในชีวิตเหรอครับ
พื้นบ้านอะ
อาหารพื้นบ้านมี
ของโปรดเลย
ของโปรดเหรอครับ ไม่เป็นอันนี้ครับข้าวเบิร์ดนะครับ
อ๋อ
เพราะว่า ข้าวเบิร์ดมันมีประโยชน์กับคนดอยนะครับบางคนเมื่อก่อน คนดอยเมื่อก่อนเขาแบบว่าไม่มีข้าวกินก็เลยไปหา จะเอาข้าวมามันก็ลำบากเขาก็เลยเอาทีเดียวเลยเหมือนว่าทำข้าวทำแกรวมกันเป็นเอาเดียวกันหมดเลยไม่ต้องมีสูตรเลยก็เลยทำเป็นข้าวเบิร์ด ถ้าคนไหนที่มาที่หมู่บ้านกะเหรี่ยง ถ้าไม่กินข้าวเบิร์ดแสดงว่ามาไม่ถึง
มาไม่ถึง
นะฮะคุณจะพาสนุกมาลำบากขนาดไหนถ้าคุณไม่ได้กินข้าวเบิร์ดแสดงว่าคุณมาไม่ถึง
เดี๋ยวก่อน มัน ร่างกายยังไม่ฟื้นตัว
ไม่ฟื้นตัวไม่เป็นไร
กินน้ำยังไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวก่อน
จะไปสาวาย
หมดแบตเดี๋ยวหมดมันอาจารย์หมดแบต
แบตหมด
ครับแบตหมด
แบตหมด
ทรมาน
วันนี้มีเมนูที่เด็ดอีกหนึ่งเมนูฮะ
ครับ
เป็นเมนูที่พวกเราไปหากันมาเมื่อกี้นะครับ
ครับ
เป็นอะไรครับพี่ต๊อกครับ
เป็นไก่ครับผม ไก่ เขาเรียกว่าไก่ดอยฮะ
ไก่ป่า
ไก่ป่าใช่เพราะว่าพี่เหินนี่จะเชี่ยวชาญด้านไก่
ครับผม
หาไก่มาตลอดที่ไก่นี่ไก่พันธุ์อะไรครับพี่เหิน
ไก่พันธุ์นี้เป็นพันธุ์บนดอย
พันธุ์บนดอย ยิงมาเมื่อกี้สดๆเลย
ไปยิงมาเลย
โอ้โหไม่ธรรมดา
เจอได้คือ
นี่ไก่ตัวเมียตัวผู้ครับพี่
ไก่ตัวเมียครับ
ดูตรงไหนฮะ
ดูตัวไหนตัว
เมียดูเอวเขาจะแค้วๆอด
อ๋อ
คอด
แต่ไก่ตัวผู้
มันจะ
บึกหน่อย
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 ครับผม
ดูเขาวางปีกเขาเนี้ยสุภาพนะครับผู้หญิงอ่ะ
เรียบร้อย
เป็นไก่ตัวผู้เขาอย่างนี้ แขนวางแขน
นี่น่าจะนั่งรถนาน
ดูตูดเป็นตูดด้วยนะ
ครับผม
แล้วที่เป็นเม็ดเป็นเม็ดขาวๆเลยครับ
อันนี้เป็นเม็ดเหรอครับ
ครับ
ผมว่าไม่ใช่ไก่นะพี่นะ
อะไรฮะ
น่าจะเป็นช้าง
รู้ได้ไงครับ
เพราะมีงาครับผม
โอ้
ขอบคุณครับพี่มุกนี้
โอ้งาหลาย
ที่มาใช้
งาหลายอันเลยนะ
มีงาหลายอัน
เลย
ครับผม
โอ้อย่างนี้ต้องไป หาป่าไม้นะตอนนี้
ทำไมครับ
ใครมีงาเขาต้องเอาไปขึ้นทะเบียนครับ
นี่ไง งา
งาทั้งตัวเลยนะครับผม
ส่วนนี้
งาขาว
ส่วนนี้เป็น ที่นี่เขาเรียกว่าสโดกอ
สะดวก
สโดกอ
สะดวก
สโลแกน
สโดกอสโดกอ
สะดุกอ
สโดกอหรือว่าภาษาไทยว่ายังไง
นี่เหรอ
ถ้าบ้านเรียกอะไรนะ
มาคุกลก
มาโคโล
กระทกลก
เสาวรส
เสาวรส
มาโทโล
มาทกลก มันคน
บ้านพี่เคยเขากินหรือดมครับ
กลก
นม
โอ้ครับพี่
มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยว
เปรี้ยวหวาน
เถื่อน
ครับ
หวานนะ
ก็วันนี้ก็เป็นเมนูอาหารนะครับพื้นบ้านนะฮะพี่เอิญครับ
ใช่พื้นบ้าน
พื้นบ้าน
แต่เรายกมากินบนบ้าน
ครับผม
อร่อยครับ
อร่อยครับ
ภาษาที่นี่
ครับ
อร่อย
วิ
วิ
ภาษาบ้านพี่เหรอครับ
ภาษาบ้านเราเหรอ
ครับ
ดัมเมีย
แต่เนี้ย
ดัมเมียภาษารีซอรีซูดัมเมียก็อร่อย
ครับ
อันนี้สุย
ซุย
โอ้เดี๋ยวจะสุยให้
อุณหภูมิที่นี่เท่าไหร่ครับพี่ต๊อกครับที่เราวัดกันนี้
20ครับตอนนี้ครับ
20 องศานะครับ
ถ้าตอนเช้าจะหนาววันนี้ครับ
ตอนเช้าจะเหลือแค่12ครับ ที่นี่เคยหนาวสุดกี่องศานะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่เคยว่า
แต่รู้ว่า
ถ้าหน้าหนาวหนาวมากไหม
หนาวครับ
ปากแตกนะ
แต่ครับ
แตกเพราะอะไรครับ
โดนอะไรฮะ
มันโดนเขาไล่ตีมา
ไม่บางคนนี่ตื่นขึ้นมาตอนเช้านี่มองหน้ากันไม่ได้ควันออกเลย
ควันออกเลย
ควันออก
นั่งมองหน้า
ผมได้ยินเอาอะไรไม่รู้ออกนะครับ
อืม
ควายควายออกครับครับผม
มาครับลงมือ
ลงมือ
พร้อมแล้วลุยเลยครับผม
ลุยครับ
ลุยแล้วครับ
นะครับ
กินแล้วครับ
กินแล้วครับ
แต่พี่เหินจะรอคอนหยัดซะหน่อย
คอน
คอนหยัดดอย
คอนหยัด
คอนหยัดคืออะไรพี่
ช่วยเขาเรียกอุปกรณ์ช่วยย่อยครับ
ช่วยย่อยอาหาร
ช่วยย่อยครับ
ชื่ออะไรพี่
ไง
ดาวเหล้าดอยครับ
วิสกี้
เมื่อกี้เดี๋ยวจะเอามาให้ครับ
วันนี้จะเป็นไวท์วิสกี้
เรากำลังไปเอา
เดี๋ยวจะไปเอาให้ครับ
ลักกี้ล่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งขออนุญาตทานข้าวกันแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาพบกับพวกเราในช่วงต่อไปแล้วกันครับ
ครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้รายการดีไม่ห่างเหิน
ฮะ
มาพาคุณผู้ชมมานี่ครับอำเภอแม่แตงตอนนี้อยู่แถวแม่ตะมานนะครับ
ผม
เอามารีสอร์ทหรือว่าโฮมสเตย์ของคุณ
ต๊อก
ดารา
ฮะ
ต๊อก
ศุภกร
ศุภกร
ครับผม
นะครับชื่อว่า ดาวดอย
ดาวดอย
นะครับเข้าไปดูบรรยากาศภายในครับว่าโฮมสเตย์ของเปิ้ลจะน่าอยู่ขนาดไหนครับ
ครับ
ดูบรรยากาศรอบๆก่อนครับ
ข้างหลังเป็นดอยนะครับ บรรยากาศโดยรวมแล้วโอเคมากครับสุดยอด อุณหภูมิตอนนี้ประมาณเที่ยงนะครับอุณหภูมิประมาณสัก 22-23 องศานั่นเองนะครับ นี่ก็เชิญแล้วกันครับรีสอร์ทดาวดอยของพี่ต๊อกศุภกรณ์นะครับ เดี๋ยวไปเจอในมุมอื่นแล้วกันครับ
มาทานลูกหม่อนอันนี้ซุ้มลูกหม่อนนะคะเนี่ย
ซุ้มเลยนะฮะ
ซุ้มลูกหม่อนของไร่ที่
มีงูไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
สามารถนั่งเท่นะสบายเย็นนะ
เป็นซุ้มไร่หม่อนค่ะ เก็บทานได้นะคะเนี่ย ลูกบอกดีใจมากได้กินหม่อน
ดาวดอยฮะดาวดอย อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ บรรยากาศรอบข้างสวยงามมากครับ เป็นห้องน้ำ
อันนี้ ก็มีหลายห้องเราอยากให้ชมห้องนี้ครับ
โอ้นี่ห้องสวยนะครับพี่เหิน
อันนี้ห้องเท่าไหร่ครับ
อันนี้ห้อง900ค่ะ
ห้อง900นอนได้2คน
ค่ะ
ถ้ามา3คนทำไงพี่
ก็2คนน่ะเขาเตรียมไว้แค่2คนถ้า3คนก็มีห้องหนึ่ง
ห้องใหญ่
ค่ะห้องใหญ่มี
อีกราคาหนึ่ง
ราคาหนึ่งห้องใหญ่8คนราคา 2,500 8คน
น่าอยู่มากครับ
อันนี้มาอยู่อันนี้มาเตรียมเดี่ยวแต่ว่าสองคนค่ะ
ครับ
แล้ว
พร้อมอาหารเช้า
อาหารเช้าเป็นข้าวต้มแล้วก็ มีเลี้ยง
ขนมปัง
ขนมปังเลี้ยงอะไร
กาแฟ
อุตินพวกนั้นอ่ะ
ครับ
เย็นนั่นนะครัวของเรานั่นนะคะครัวของเราต้อง ซื้อ วัตถุดิบมาแล้วก็ทำกินคนเดียว
อ๋อทำกินเอง
ทำกินเองเรามีเครื่องทุกอย่างแล้วก็
อุปกรณ์พร้อมหมด
เครื่องปรุงนะเครื่องปรุงเราซื้อไว้น้ำปลาแล้วนั่นน่ะซอสพวกนั้นน่ะเราเตรียมไว้ให้ทั้งหมด
แล้ว
คือบริการให้ฟรี
ค่ะค่ะให้ฟรีค่ะ
ครับ
มีหลายห้องเนาะมาเป็นคณะก็ได้มา
ค่ะ
เป็นทัวร์
ถ้าใครจะมา เชียงใหม่เนาะ มาแวะ ก็นึกถึงที่ดาวดอยด้วยค่ะ
ครับเพราะว่าเป็นของดารา
ค่ะ
สมมติดาราก็มาพักที่นี่
ค่ะค่ะ
มาริโอเคยพักห้องไหนครับ
ห้องแรกค่ะ
ห้องแรกนะมาริโอพักบ่อยเหรอครับ
มาครั้งหนึ่งค่ะมาครั้งหนึ่ง
ใครอยากจะพักห้องมาริโอมาพักได้นะฮะมาริโอพักนี่บ่อย
อื่นก็
ฮะอยากจะดมกลิ่นมาริโอก็มาที่นี่นะครับเพราะพี่เขายังไม่ได้ซักผ้าเลย ครับผม <laughs> พี่ชื่ออะไรครับลืมถามชื่อเลยเนี่ย
ชื่อจินชื่ออาบูค่ะอาบู
ชื่ออาวู
สิงเช้าแต่ชื่อเล่นชื่อยุพีนสิงเช้าค่ะ
ครับ
มาไม่ยากนะครับถ้ามาแถวแม่ตะมาน
ค่ะ
ตรงเข้ามาเลี้ยวขวาเข้ามาบ้านอะไรนะที่นี่
บ้านที่นี่เขาเรียกว่าปุกแกตค่ะเลยมันทุ่งเขาว่าทุ่งละครหน่อยนึงก็ปุกแกตแล้วระหว่างสองข้างหน้าก็เป็นทุกต้องขาม
เลยทุ่งละครเข้ามา
ค่ะ
ครับ
เลี้ยวทางซ้ายมือมาเลยค่ะ
ก็จะเจอดาวดอย
ป้ายใหญ่ๆตัวหนังสือตัวใหญ่ๆ
ของดารานะฮะต๊อก
ครับผม
ค่ะ
ศุภกรหรือว่าที่ดาราที่แสดงเรื่องอันธพาลของเมือง
2499อันธพาลของเมือง
แสดงเป็นปุ๊ระเบิดขวด
ครับผม
นั่นแหละครับนั่นแหละต๊อกศุภกรนะครับมาพักได้นะครับผม
ถ้าใครจะมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ที่นองมาแวะที่พักที่ดาวดอยด้วยค่ะ ถ้ามานะคะที่พักค่ะมีหมดเลยค่ะ ใครจะสนใจติดต่อ RE ก็ได้ RE มีเบอร์ของ RE คือ 0637850059 ค่ะ นะคะนะคะ
ตอนนี้ก็เราอยู่ตรงลานนะฮะลานกิจกรรมของรีสอร์ทนะฮะตอนนี้สามารถเข้ามาทำกิจกรรมก่อไฟผิงไฟได้นะครับหน้าหนาวนะครับ
แคมป์กองไฟ ครับผม
ครับก็อย่าลืมนะครับมาแถวแม่แตงมาแถวเชียงใหม่เชิญได้นะครับที่ดาวดอยของคุณต๊อกศุภกรนะครับสำหรับวันนี้รายการ
ดีไม่ห่างเหิน
คงนำรายการจากคุณผู้ชมไปก่อน
ครับผม
โอกาสหน้าปะกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม